รู้ทันอาการเตือนโรคพาร์กินสัน เป็นโรคเสื่อมของระบบประสาท ซึ่งตามสถิติแล้วมักพบในผู้สูงวัย ซึ่งมีอายุเฉลี่ย 60-65 ปี ซึ่งในประเทศไทยมีคนเป็นโรคนี้ 1 ถึง 1.5 แสนคน ปัจจุบันพบว่ามีแนวโน้มผู้ป่วยสูงขึ้น เนื่องจากประเทศไทยเข้าสู่สภาวะประชากรสูงวัยมากขึ้น โดยพบว่าในผู้ป่วยที่พบร้อยละ 8 เป็นโรคพาร์กินสันก่อนอายุ 40 ปีด้วย สมองเสื่อมเป็นสาเหตุสังเกตได้ สาเหตุของโรคพาร์กินสันเกิดจากความเสื่อมของสมองอย่างช้าๆ ทำให้ระบบสื่อประสาทโดปามีนในสมองลดลง ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเคลื่อนไหวร่างกาย ส่งผลให้เกิดอาการต่างๆ เช่น เคลื่อนไหวช้า อาการสั่น หรืออาการแข็งเกร็ง รวมทั้งมีปัญหาในการทรงตัวด้วยเช่นกัน และยังพบว่าผู้ป่วยบางรายมีประวัติครอบครัวเป็นโรคพาร์กินสัน เนื่องจากโรคนี้สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วย ทีนี้นะครับ ใครบ้างมีความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสัน กลุ่มเสี่ยงคือผู้สูงอายุที่มีอายุเฉลี่ย 60-65 ปี และผู้ชายมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้มากกว่า 1.5 เท่า ผู้ป่วยที่มีประวัติเป็นโรคในครอบครัวเป็นโรคพาร์กินสัน เพราะโรคนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ และผู้สัมผัสกับยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าวัชพืชอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ทีนี้มาดูอาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว อาการสั่นเป็นอาการเริ่มต้นของโรค พบมากที่มือและเท้า ซึ่งอาการจะสั่นรุนแรงมากเป็นพิเศษเวลาอยู่นิ่งๆหรือขณะพัก อาการเกร็ง ปัญหาเกร็งเนื้อ ปัญหาเกร็งกล้ามเนื้อ เคลื่อนไหวช้า ผู้ป่วยเคลื่อนไหวช้าขาดความกระฉับกระเฉง ปัญหาการทรงตัว ผู้ป่วยมีการทรงตัวไม่ดี เวลาเดินหกล้มได้ง่าย ทีนี้มาดูนะครับ การรักษาโรคพาร์กินสันมีหลายวิธี ตั้งแต่การรักษาโดยทางทำกายภาพบำบัด กินยา ไปถึงการผ่าตัดกระตุ้นสมอง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วย ทีนี้นะครับ มาดูเรื่องการทำกายภาพบำบัดและการออกกำลังกาย ช่วยทำให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหว ถูกต้องสมส่วน รวมการปรับทรงตัวของร่างกายให้มีความยืดหยุ่นแข็งแรง ต่อมาครับ การรับประทานยา เพิ่มระดับสารโดปามีน หรือสารกระตุ้นตัวรับโดปามีนในสมอง ช่วยลดการสั่นและควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น การรักษาด้วยการฉีดยาแบบต่อเนื่อง ลดปัญหาการตอบสนองต่อยาที่ไม่สม่ำเสมอ ผ่านการปลดปล่อยอย่างต่อเนื่องด้วยปั๊ม ประกอบด้วยยา2ชนิด สุดท้ายนะครับ การผ่าตัดกระตุ้นสมองส่วนลึก คือการรักษาด้วยการผ่าตัดฝังเครื่องตุ้นกระแสไฟฟ้าในสมอง ใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการตอบสนองต่อยาที่ไม่สม่ำเสมอ หรือมีอาการสั่นรุนแรง ครับ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาแบบใดก็ตาม จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติ ซึ่งได้ศึกษาด้านการรักษาโรคพาร์กินสันด้วยการใช้หัตถการร่วมการรักษา ทั้งการให้ยาอย่างต่อเนื่อง และการผ่าตัดกระตุ้นสมองส่วนลึกมาเป็นอย่างดี จึงมีความพร้อมในการแนะนำกับผู้ป่วยทุกคน ดังนั้นนะครับ เรื่องพาร์กินสันนะครับ ถ้าหากว่าใครรู้ตัวก่อนสังเกตอาการที่ตัวเองว่ามีความเสี่ยงหรือคนในครอบครัวมีความเสี่ยงในโรคนี้หรือไม่ รู้ก่อนรักษาก่อนหายก่อนครับ ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ